สปอยมินิซีรีส์ Dream Knight EP ที่ 7 ถึง 12 ตอนจบ เมื่อจูเนียร์รู้ว่า JB ไม่ใช่มนุษย์ จึงได้นำเรื่องนี้ไปบอกเพื่อนของเขาทั้งสองคน และทั้งหมดก็วางแผนกันว่าจะทำอะไรบางอย่างเพื่อพิสูจน์ความจริง ด้านนางเอกก็ยังคงไม่ตั้งใจฝึกซ้อม เอาแต่อ้างว่าขาไม่มีแรง จน JB นั้นออกอาการเซ็งที่เห็นนางเอกไม่ตั้งใจเอาซะเลย เขาก็เลยงอนไม่ยอมฝึกซ้อมกับนางเอกอีก ต่อมาแบมแบมเพื่อนของจูเนียร์ก็มาตีสนิทชวนแจ็คสันและมาร์คออกไปเที่ยว แล้วก็ล่อให้พวกเขาใช้พลังออกมาเพื่อพิสูจน์ว่าไม่ใช่มนุษย์ ด้านยูคยอมก็แยกไปคอยแกล้งยองแจ เพื่อให้เขาใช้พลังออกมาพิสูจน์ว่าไม่ใช่มนุษย์เหมือนกัน ต่อมานางเอกก็กลับมาฝึกซ้อมเต้น คราวนี้เธอวาดท่าประกอบต่างๆ เพื่อให้จำง่ายขึ้น JB ก็มาขอโทษนางเอกที่เขาหงุดหงิดใส่เธอ และได้เอาบัตรคอนเสิร์ตของนักเต้นคนดังมาให้นางเอกด้วย เพื่อทำให้นางเอกมีกำลังใจมากขึ้น ทั้งคู่ก็คืนดีกัน ส่วนจูเนียร์ก็โผล่มาที่ดาดฟ้า ทักทายนางเอก ถามว่าซ้อมเต้นไปถึงไหนแล้วนางเอกก็ยังได้บอกว่าเธอจำเทคนิควาดรูปท่าเต้นต่างๆ มาจากเขาด้วยนะ ตอนที่เธอแอบเห็นเขาฝึกซ้อม จูเนียร์จึงได้ชวนนางเอกกลับบ้านด้วยกันในตอนเย็น เมื่อถึงตอนเย็น JB ก็ไม่ยอมให้นางเอกกลับกับจูเนียร์สองคน จนเขาต้องถามว่านายเป็นอะไรกับเธอ JB ก็บอกว่านายไม่ต้องรู้หรอกนางเอกจึงรีบบอกว่าก็เป็นเพื่อนกันทั้งหมดนี่แหละ แล้วก็ชวนไปด้วยกันทั้งหมด เมื่อมาถึงรถบ้านของเธอ เธอก็ชวนจูเนียร์เข้าไปซะดิบดี แต่ JB ก็ขัดคอว่าเข้าไปไม่ได้ เพราะนี่มันเป็นบ้านของผู้หญิงที่อยู่คนเดียว มันน่าเกลียดนะ แล้วก็ไล่ให้เขารีบกลับไปซะ ฝั่งเพื่อนของจูเนียร์ก็โทรมารายงานว่าทำภารกิจสำเร็จแล้ว คือพิสูจน์ได้แล้วว่าพวกเขาไม่ใช่มนุษย์ เมื่อนางเอกออกมาจากรถบ้าน เธอก็ไม่เห็น JB และจูเนียร์อีก เมื่อจูเนียร์รู้ความจริงว่าพวกหนุ่มทั้ง 4 คนคืออัศวินผู้พิทักษ์ของนางเอก จึงได้บอกว่าไม่ใช่มีแต่พวกนายนะที่เป็น นั่นหมายความว่าจูเนียร์และเพื่อนก็เคยเป็นอัศวินผู้พิทักษ์เหมือนกัน ซึ่งพวกอัศวินผู้พิทักษ์เกิดมาจากน้ำตาแห่งความหมดหวัง และถ้าน้ำตาแห่งความสุขไหลออกมา พวกเขาก็จะตาย จูเนียร์รีบบอกว่าเมื่อไหร่ที่น้ำตาแห่งความสุขของนางเอกไหลออกมา พวกนายก็จะตาย วิธีที่จะไม่ให้ตายก็มีอยู่ทางเดียวก็คือ ต้องหักหลังนางเอกก่อน แล้วพวกนายก็จะกลายเป็นมนุษย์ จูเนียร์ก็ได้คิดถึงเรื่องของตัวเอง ที่เขาเลือกที่จะเป็นมนุษย์ จึงได้หักหลังเจ้านายของตัวเอง JB อดถามไม่ได้ว่า ถ้าเขาหนีจากนางเอกไปแล้ว เธอจะเป็นยังไง จูเนียร์ก็บอกว่าพวกนายจะไม่ได้เห็นเธออีกตลอดไป จูเนียร์ยังคงเสียใจอยู่ตลอดกับสิ่งที่เขาเลือกที่จะเป็นมนุษย์ และปล่อยให้เจ้านายของตัวเองตาย หลังจาก JB ได้ยินแบบนั้น เขาจึงกลับมาหาจูเนียร์อีกครั้ง เพื่อถามว่าเรื่องที่เขาพูดมันเป็นยังไงกันแน่ หากพวกเขาหนีไปจากนางเอกจะไม่สามารถเจอเธออีกได้ตลอดไปจริงไหม จูเนียร์ก็ย้อนว่าถ้านายไม่เชื่อก็ลองทำดูสิ แต่ก็บอกว่ามีอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้เธอไม่ต้องตาย ลีลาเยอะจน JB ชักโมโห จูเนียร์จึงบอกว่าไม่พวกนายตาย เธอก็ต้องตายต้องเลือกเอา แล้วก็คิดว่ายังไง JB ก็ต้องเลือกเหมือนกับเขา เขาเลือกไม่ผิดแน่ๆ ต่อมาทั้ง4หนุ่มก็คิดไม่ตกว่าจะเอายังไงดี จะทิ้งนางเอกไปดีไหม แบมแบมมาชวนมาร์คไปเล่นสเก็ตบอร์ดด้วยกัน ทั้งคู่เล่นเข้าขากันมาก เล่นกันอย่างสนุกทำให้มาร์คเริ่มอิจฉาที่แบมแบมได้ใช้ชีวิตสนุกแบบมนุษย์ทั่วไปได้ ยองแจก็แอบมาเล่นเปียโน ซึ่งดูเหมือนนานจะเป็นความฝันของเขา ส่วนแจ็คสันก็มาช่วยเจนนี่ขายโอเด้ง เธอขอบคุณเขาที่ไม่เอาเรื่องของเธอไปบอกใคร และดูเหมือนแจ็คสันจะชอบเจนนี่เขาแล้ว ในขณะที่แม่ของเจนนี่ขอให้เขาเป็นเพื่อนกับเธอตลอดไป ในใจของแจ็คสันก็แอบเศร้า เพราะนั่นคงเป็นไปไม่ได้ หากเขายังเป็นแค่ตุ๊กตาผู้พิทักษ์ของนางเอก หนุ่มทั้ง4คนหายไปไม่ยอมมาซ้อมเต้นกับนางเอก เธอเลยต้องซ้อมเต้นอยู่คนเดียว แต่ก็มี JB ที่แอบมองเธออยู่ตลอดด้วยความเป็นห่วง นั่นเพราะจริงๆแล้วเขาแอบชอบเธอนั่นเอง เขารู้สึกปลื้มมากที่นางเอกตอนเด็กๆเคยบอกว่าชอบตุ๊กตา JB ที่สุด ต่อมาจูเนียร์ก็มาหาพวกหนุ่มๆทั้ง4คน โดยบอกอีกว่าเขาลืมบอกไปอย่างว่าถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งหนีไปจากนางเอก นางเอกก็ต้องตาย เพราะพวกนายนั้นเป็นอัศวินในร่างเดียวกัน หลังจากนั้นพวกหนุ่มๆทั้ง4คน มี3คนที่ตัดสินใจอยากไปจากนางเอก เพราะพวกเขาอยากเป็นมนุษย์ที่ใช้ชีวิตตามใจต้องการได้ มีเพียง JB ที่ตัดสินใจจะอยู่ข้างนางเอก เขาจึงได้ขอให้เพื่อนๆเลือกเหมือนกับเขา แต่เพื่อนๆก็บอกว่ายังอยากเป็นมนุษย์ JB จึงบอกว่าถ้าทำแบบนั้นนางเอกจะตาย เพื่อนก็บอกว่ายังไงมนุษย์ทุกคนก็ต้องตายอยู่แล้ว ยังไงนางเอกก็ต้องตาย นั่นทำให้ JB โกรธมากและได้ชกต่อยกับเพื่อนๆ ดูเหมือนจะเป็นไปตามแผนที่พวกของจูเนียร์วางเอาไว้ เมื่อพวกหนุ่มๆกลับมาที่รถบ้านนางเอกก็ต้องแปลกใจที่เห็นหน้าพวกเขายังกลับไปหาเรื่องใครมา เมื่อถาม JB เขาก็บอกว่าไม่มีอะไรทำให้นางเอกเป็นห่วงและรู้สึกไม่สบายใจมาก แล้วก็มานั่งคุยกับตุ๊กตาของเธอว่า เพราะมีพวกนายนี่แหละ จึงทำให้เธอไม่เหงา ไม่ได้รู้สึกว่าอยู่คนเดียว ช่วงเวลาที่ได้ใช้ร่วมกันทำให้เธอมีความสุขมาก หนุ่มๆก็แอบได้ยินสิ่งที่นางเอกพูด ต่อมาสามหนุ่มที่อยากเป็นมนุษย์ก็ยังคิดไม่ตกว่าจะทิ้งนางเอกไปดีไหม ทั้งที่เธอก็เป็นห่วงพวกเขา JB จึงบอกกับเพื่อนๆว่าเขายังไม่ล้มเลิกความตั้งใจ เพื่อนจึงบอกว่าเขาห่วงแต่ความรู้สึกของนางเอก แต่ไม่ห่วงความรู้สึกของเพื่อน JB จึงบอกว่าก็พวกเราเกิดมาเพื่อปกป้องเธอไม่ใช่เหรอ แล้วก็คุกเข่าขอร้องเพื่อนๆ โดยบอกว่าเขาเองก็กลัวเหมือนกันที่จะต้องหายไปจากโลกใบนี้ และสิ่งที่พวกนายเลือกเขานั้นก็เข้าใจ เพื่อนก็ถามว่าถ้าเข้าใจแล้วทำไมนายยังทำแบบนี้ เขาก็บอกว่าการไม่มีเธอทำให้รู้สึกกลัวมากกว่า หากเธอต้องตายเขายอมหายไปเป็นฟองอากาศซะเองดีกว่า จูเนียร์ที่แอบได้ยิน JB พูดแบบนั้นก็รู้สึกแค้นใจ และย้อนคิดถึงเรื่องของตัวเอง เขาเป็นอัศวินผู้พิทักษ์ของสาวคนหนึ่ง ซึ่งเธอเป็นนักเขียนชื่อดัง และเป็นลูกคุณหนู แล้ววันหนึ่งเธอก็เกิดมีคนรัก เธอตัดสินใจหนีตามชายคนรักไป จูเนียร์ที่แอบหลงรักเธอกลับรู้สึกว่าเขาไม่สามารถเคียงข้างเธอได้ เพราะเขาไม่ใช่มนุษย์ และความรักที่เขามีให้กับเธอนั้นมันไม่มีค่าเลย เมื่อเธอเลือกเคียงข้างชายที่รัก ความรู้สึกนั้นทำให้เขาตัดสินใจไม่ช่วยเหลือเธอ หลังจากนั้นชายที่รักก็ถูกพรากจากเธอไป นักเขียนคนนั้นจึงตัดสินใจฆ่าตัวตาย นั่นทำให้จูเนียร์เสียใจมากที่เขาเลือกที่จะทิ้งเธอ ทำให้เขาได้กลายเป็นมนุษย์ และยังหลอกตัวเองว่าสิ่งที่เขาทำลงไปนั้นมันไม่ได้ผิด ทั้ง3หนุ่มแจ็คสัน ยองแจ และมาร์คกลับมาที่รถบ้าน ก็คิดถึงความดีที่นางเอกคอยเป็นห่วงพวกเขา และคิดได้ว่าเหตุผลที่พวกเขาเกิดมา ก็เพื่อเป็นอัศวินพิทักษ์นางเอก จึงได้กลับไปหา JB และกลับไปซ้อมเต้นกับนางเอกเหมือนเดิม และอยู่เคียงข้างเธอ แต่แล้วก็ดันไปเห็นจูเนียร์ที่โผล่มาหานางเอก แล้วเขาก็ขอคบกับนางเอก ซึ่งแน่นอนว่านางเอกที่แอบปลื้มจูเนียร์อยู่แล้วก็ไม่ปฏิเสธ จูเนียร์จึงได้บอกกับหนุ่มๆว่าเขากับนางเอกกำลังจะไปเดทกัน ต่อมานางเอกก็ไปเดทกับจูเนียร์แต่ก็ต้องเดทแบบลับๆหลบๆซ่อนๆ เพราะจูเนียร์นั้นเป็นไอดอลคนดัง ไปไหนก็มีแต่คนคอยมอง แอบถ่ายรูป จะมากินข้าวก็ไม่ได้กิน จนนางเอกออกอาการเซ็งๆ แต่เธอก็เข้าใจว่าการเดทกับคนดังมันก็ต้องเป็นแบบนี้แหละ นางเอกอดถามจูเนียร์ไม่ได้ว่าทำไมถึงชอบเธอ แต่เขาก็ไม่ตอบ กลับถามนางเอกกลับไปบ้างว่าทำไมเธอถึงชอบเขา เป็นเพราะเขา perfect ใช่ไหม เธอก็บอกว่าที่ชอบนายเพราะนายขยัน เคยแอบเห็นตอนซ้อมเต้น เขาก็บอกว่าใครๆก็ขยันทั้งนั้นแหละ การเป็นไอดอลมันไม่ง่ายหรอกนะ เธอเลยบอกว่านายคงอยากมีชีวิตที่ดีๆใช่ไหม อยู่อย่างไม่ผิดหวัง นายถึงดูตั้งใจมาก หลังจากที่เห็นจึงคิดว่าจะคอยให้กำลังใจนายนะ และสัญญากับตัวเองว่าจะใช้ชีวิตอย่างมุ่งมั่นแบบนาย จะได้ไม่เสียใจที่เกิดมาสักครั้ง เพราะแบบนั้นก็เลยชอบนายยังไงล่ะ หลังจากที่ได้ยินนางเอกพูดแบบนั้น จูเนียร์ก็รู้สึกซึ้งใจมาก และเหมือนกับเขาจะตกหลุมรักเธอเข้าจริงๆซะแล้ว แม้ตอนซ้อมเต้นก็ยังอดอมยิ้มกับคำพูดของเธอไม่ได้ เมื่อกลับมาถึงรถบ้าน JB อดถามนางเอกไม่ได้ว่าไปเดทมาเป็นยังไงบ้าง แต่นางเอกก็บอกไปว่าก็งั้นๆแหละ แล้วก็ขอตัวรีบกลับเข้าบ้าน JB ยังถามต่อว่าคบกับจูเนียร์มีความสุขไหมนางเอกก็ไม่อยากตอบคำถามเขาก็รีบเลี่ยงเข้าบ้านไป แล้วก็มานอนดูรูปถ่ายที่ถ่ายคู่กับจูเนียร์อดคิดถึงคำพูดของ JB ไม่ได้ว่าเธอมีความสุขจริงไหมนะ รุ่งเช้าเมื่อจูเนียร์โทรมาบอกว่าจะมาหาเธอที่นี่ เธอจึงได้รีบไล่หนุ่มๆออกไป จูเนียร์เตรียมของกินมาให้นางเอกเพียบ เรียกว่าแก้ตัวเรื่องเดทเมื่อวาน ที่เขาทำให้เธอแทบไม่ได้กินอะไรเลย ทั้งคู่ป้อนอาหารกันอย่างหวานแหวว แต่ในใจของนางเอกก็แอบคิดถึงตอนที่เธอนั้นกินข้าวกับ JB นางเอกก็ปลื้มปริ่มมากที่จูเนียร์นั้นดีกับเธอขนาดนี้ จูเนียร์ก็บอกว่าเขารู้สึกชอบคำพูดของนางเอกนะ ที่บอกว่าเขาใช้ชีวิตอย่างมุ่งมั่น หลังจากกินเสร็จเธอยังพาเขามาชมรถบ้านของเธอด้วย จนจูเนียร์หยิบหนังสือออกมา แล้วก็ทำเศษกระดาษตก เมื่อนางเอกเห็นเศษกระดาษจึงได้หยิบมาดู มันคือวิธีฝึกกล้ามเนื้อแบบต่างๆ ที่ JB นั้นหาข้อมูลมาเพื่อเธอ แถมยังนึกถึงบัตรคอนเสิร์ตเต้นขึ้นมาได้ เธอจึงตัดสินใจจะไปดูคอนเสิร์ตทันที เพราะจำได้ว่านัดกับ JB เอาไว้ JB ที่มารอนางเอกนานแล้ว คิดว่าเธอคงไม่มาแล้ว เขาจึงทิ้งตั๋วแล้วก็จากไปนางเอกรู้ใจตัวเองแล้วว่าเธอคิดยังไงกับ JB เขาเป็นคนที่คอยห่วงใยเธอมาตลอด คอยอยู่เคียงข้างเธอ แต่เมื่อมาถึงก็สายไปแล้ว เพราะคอนเสิร์ตจบไปแล้วนางเอกจึงได้แต่นั่งร้องไห้เสียใจที่เธอมาช้า รุ่นพี่นักเต้นคนดัง นึกสงสารนางเอก จึงได้ช่วยเธอประกาศตามหาคนที่เธออยากเจอ ผู้คนก็กรูกันเข้ามาเพื่อฟังว่าเป็นใคร นางเอกได้บอกชื่อเขาบรรยายลักษณะต่างๆ ตัวสูงๆตาตี่นั้นเป็นเสน่ห์ของเขาเลยล่ะ ถึงจะดูเย็นชาแต่ข้างในนั้นอบอุ่นลึกซึ้ง เขาเป็นห่วงเธอมาก แต่เธอกลับไม่เคยเห็นค่าเขาเลย เขาเป็นคนสำคัญมากสำหรับเธอ JB ที่ได้ยินนางเอกพูดแบบนั้นก็เดินเข้ามาหาเธอนางเอกถามว่าเธอมาสายไปไหม เขาก็บอกว่าไม่เป็นไร ยังไงเธอก็มาแล้ว พร้อมกับยิ้มให้เธอ ระหว่างนั้นจูเนียร์ก็แอบมองทั้งคู่อยู่ด้วย แล้วจู่ๆนางเอกก็เป็นลมหมดสติไป เมื่อนางเอกออกจากโรงพยาบาล ก็เจอ JB ที่มารอเธอด้วยความเป็นห่วง เธอก็บอกว่าเธอไม่เป็นอะไร แค่เหนื่อยมาก ตอนนี้ไม่เป็นอะไรแล้ว JB ก็ค่อยสบายใจขึ้น เมื่อกลับมาถึงรถบ้านนางเอกก็นอนร้องไห้คิดถึงแม่ ตอนนี้หมอบอกว่าโรคของเธอนั้นกำลังลุกลาม อีกไม่ช้ามันจะลามไปทั่วร่างกาย เธอเพิ่งรู้ว่าเธอชอบ JB มาก แต่เธอกลับไม่มีเวลาอีกแล้ว เธออยากอยู่ดูแลเขา และอยากเต้นกับเขาเป็นครั้งสุดท้าย นางเอกจึงได้ขอให้แม่ช่วยเธอ ให้เธออดทนอยู่ให้นานกว่านี้ จนถึงวันประกวด ต่อมานางเอกก็ได้มาบอกความรู้สึกจริงๆ ให้จูเนียร์รู้ว่าเธอไม่ได้ชอบเขาแบบนั้น ตอนนี้เธอมีคนที่ชอบจริงๆแล้ว จูเนียร์บอกให้เธอหยุดพูด แล้วขอให้เธอนั้นชอบเขาต่อไป แค่ชอบไปเรื่อยๆ ได้ไหมนางเอกเลยบอกไปตามตรงว่าเธอชอบ JB จูเนียร์ก็ดึงดันว่าไม่เป็นไร ขอให้นางเอกนั้นอยู่ข้างๆเขาก็พอ แต่นางเอกก็ปฏิเสธเขาทำให้จูเนียร์รู้สึกเสียใจมาก ต่อมานางเอกและหนุ่มๆทั้ง 4 คนก็ขมักเขม้นขยันซ้อมกันอย่างจริงจังมาก เพราะใกล้ถึงวันประกวดเข้ามาแล้ว และก่อนวันซ้อมวันสุดท้ายนางเอกกับ JB ก็ออกไปเที่ยวด้วยกัน เรียกได้ว่าไปเดทกันอย่างหวานแหวว แม้ไม่ได้ใส่เสื้อคู่ ใส่รองเท้าคู่ก็ยังดี เป็นโมเมนต์คู่รักบอกเลยว่าหวานฟินเฟอร์มาก ด้านเจนนี่ได้มาแอบดูแจ็คสันเต้น เธออดถามไม่ได้ว่าเขาสนิทกับนางเอกไหม เขาก็บอกว่าสนิท เธอจึงถามต่อว่าแล้วกับเธอล่ะ เขาก็บอกว่าเธอคือคนที่ฉันชอบยังไงล่ะ พูดแล้วก็แอบเขินมองโน่นมองนี่ ต่อมานางเอกและ JB ก็ไปถ่ายรูปด้วยกันในสตูดิโอ เล่นเปลี่ยนชุดฮีโร่กันไปหลายชุดอย่างสนุก รวมถึงชุดแต่งงานด้วยที่ทำเอาชวนจิ้นฟินมาก แต่ในใจของนางเอกนั้นกลับคิดว่าเสียดายที่เธอไม่มีโอกาสอยู่ให้นานกว่านี้ และขอบคุณเขาที่คอยอยู่เคียงข้างเธอ ต่อมาแจ็คสันก็มาเที่ยวกับเจนนี่ แต่เธอก็ต้องรีบกลับไปซ้อมเต้น และบอกว่าจะต้องเอาชนะนางเอกให้ได้ เพื่อให้ได้รับการยอมรับจากแม่ แจ็คสันก็บอกว่าเหตุผลแค่นี้เองเหรอ ส่วนเขาที่มาเต้น เพราะว่ามันสนุกดี การเต้นทำให้มีความสุข แล้วก็ชวนเธอเต้นด้วยนางเอกกับ JB ก็ยังมีโมเมนต์สวีทจูบกันหวานๆตรงริมสะพาน เมื่อกลับถึงบ้านเพื่อนๆก็เซอร์ไพรส์จัดเลี้ยงฉลองกันก่อนวันประกวด ทั้งหมดใช้เวลาด้วยกันอย่างมีความสุข รุ่งเช้าหนุ่มๆก็ไปเตรียมตัวที่สถานที่จัดงานก่อน ส่วนนางเอกที่กำลังจะตามไปก็เจอเข้ากับจูเนียร์ที่มาดักรอเธออยู่ แล้วบอกความจริงว่าหนุ่มทั้ง 4 คนไม่ใช่มนุษย์ ที่จูเนียร์ตัดสินใจบอกนางเอกก็เพื่อจะให้นางเอกนั้นคิดทบทวนและเปลี่ยนใจมายอมรับในตัวเขา เมื่อนางเอกทบทวนเหตุการณ์ต่างๆ ก็เข้าใจเรื่องราวทั้งหมด จึงรู้แล้วว่าพวกเขาคือตุ๊กตาผู้พิทักษ์ของเธอ และลังเลว่าเธอควรจะไปประกวดเต้นดีไหม JB ออกไปตามหานางเอกก็ไม่เจอ จนสุดท้ายเมื่อใกล้ถึงเวลานางเอกก็มา และเธอได้บอกกับ JB ว่าไม่ว่านายจะเป็นใครมาจากไหน ยังไงเธอก็ชอบอยู่ดี การประกวดผ่านไปหลายทีม ทีมของเจนนี่ก็เต้นออกมาได้ดีมากๆ และเมื่อเต้นเสร็จแจ็คสันก็อดชมเธอไม่ได้ และเจนนี่ยังบอกให้นางเอกนั้นทำให้เต็มที่อีกด้วย มีซอนได้ถามเจนนี่ว่าเราจะได้ที่หนึ่งไหม เจนนี่ตอบว่าไม่สำคัญหรอก เพราะเธอทำเต็มที่แล้ว และมีความสุขกับมันมาก ดูเหมือนเจนนี่จะคิดได้แล้ว และคลายปมในใจของตัวเองได้สักที แล้วก็ถึงคิวของทีมนางเอก ทั้ง4หนุ่มออกมาเต้นวาดลวดลายกันอย่างพริ้ว เรียกได้ว่าเสียงกรี๊ดสนั่นหวั่นไหวนางเอกก็ออกมาเต้นกับหนุ่มๆได้อย่างน่ารัก เมื่อการแสดงจบลงนางเอกก็เป็นลมหมดสติไป แต่แล้วนี่ก็เป็นเพียงการแสดงเท่านั้นค่ะ เพราะเธอและทีม JB รวมถึงวงก๊อตก็ออกมาเต้นด้วยกัน เรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์คนดูอย่างสนุก เป็นโชว์สุดพิเศษจริงๆ ซึ่งงานนี้จูเนียร์และเพื่อนๆก็ยอมช่วย JB โดยบอกว่าเพื่อสร้างความทรงจำดีๆยังไงล่ะ เพราะนี่จะเป็นเวทีสุดท้ายและได้ขอโทษ JB และเพื่อนๆกับเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นด้วย แถมยังชมว่าพวกนายเป็นผู้พิทักษ์ที่เท่จริงๆ JB ก็ได้ฝากให้จูเนียร์ดูแลนางเอกด้วย ทุกคนโชว์เต้นครั้งสุดท้ายให้นางเอกอย่างมีความสุขจนน้ำตาแห่งความสุขไหลออกมา เมื่อการแสดงจบลง หนุ่มทั้ง4คนจึงคิดจะบอกความจริงกับนางเอกว่าพวกเขาคือใคร แต่นางเอกก็บอกว่าเธอรู้แล้วว่าคือผู้พิทักษ์ของเธอนางเอกขอบคุณพวกเขาที่อยู่เคียงข้างเธอมาตลอด แต่สิ่งที่เธอไม่รู้ก็คือ เมื่อเธอหลั่งน้ำตาแห่งความสุขออกมา ร่างของพวกเขาก็สลายไป เมื่อเห็นแบบนั้นนางเอกรีบบอกให้ JB อย่าไป เขาก็ปลอบใจว่าไม่เป็นไรนะ เขาไม่เคยจากเธอไปไหน ต่อไปจะอยู่ข้างๆเธอตลอดไป แล้วก็จูบลานางเอก แล้วร่างของเขาก็สลายไป นางเอกได้แต่ยืนร้องไห้คิดถึงพวกเขา จูเนียร์เอากล้องวิดีโอมาคืนนางเอก เป็นสิ่งที่ JB ฝากไว้ให้ นางเอกจึงได้ถามว่าทำไมไม่บอกเธอว่าพวกเขาจะหายไป จูเนียร์ก็บอกว่าพอรู้ว่านางเอกจะเลือกอะไร ถ้าเจ้านายอย่างเธอตาย พวกเขาก็จะได้เป็นมนุษย์ แล้วพวกเขาจะมีความสุขเหรอถ้าเธอเลือกแบบนั้น นางเอกเลยตอบว่าเรื่องตุ๊กตาเป็นผู้พิทักษ์ทำไมไม่บอกเธอด้วย เขาก็บอกว่าก็เพราะไม่อยากให้หัวใจเธอเจ็บปวดไปมากกว่านี้ ความเจ็บปวดของคนที่ยังอยู่เขาเข้าใจดี ถึงวิธีมันจะต่างกัน แต่เขาก็อยากให้เธอมีความสุข ต่อมานางเอกก็ได้อ่านการ์ดที่ JB นั้นเขียนเอาไว้ โดยสารภาพรักกับเธอ และบอกถึงช่วงเวลาที่ได้อยู่ด้วยกันนั้นมีความสุขมาก นางเอกได้ขอให้ผู้พิทักษ์ของเธอนั้น จากไปอย่างมีความสุข แล้วตุ๊กตาทั้ง4ตัวก็หายไปจากนางเอก1 ปีผ่านไปนางเอกมายืนคิดอะไรเพลินๆ จูเนียร์ก็เข้ามาทักทายเธออย่างสนิทสนม พร้อมๆกับการปรากฏตัวขึ้นของอีกหนึ่งหนุ่ม นั่นคือ JB หรือเปล่านะ เอาเป็นว่าซีรีส์เรื่องนี้ก็จบลงเท่านี้ค่ะ ยังไงก็สำหรับคนที่ชอบวงก๊อตนะคะ รับรองว่าซีรีส์เรื่องนี้ฟินหนักมากจ้า อย่าลืมไปหามาดูกันนะคะ